สวัสดีปีใหม่นะครับ จะผ่านพ้นปีเก่าไปแล้วขอให้เรื่องราวร้ายๆต่างๆที่ผ่านมานะครับเหมือนฝันร้ายแล้วก็หายไปให้หมดปีใหม่ก็รับแต่เรื่องดีๆนะครับมีความสุขกันตลอดทั้งปีนะครับทุกคนสวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะผ่านพ้นปี 2564 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นปีที่ต้องบอกว่าเหนื่อยยากลำบากเพราะสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาดแล้วก็บ้านเมืองนะครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับในปี 2565 นะครับ ดาวมฤตยูครับซึ่งเป็นตัวกลางของความยุ่งยากความลำบากอยู่กับเรามา 6 ปี 7 ปีวุ่นวายไปหมดเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ากำลังจะพ้นไปในช่วงปี 65 กลางปีแล้วนะฮะคือช่วงกรกฎาคมจะย้ายออกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยครับว่าดวงเมืองดวงโลกกำลังจะดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นครับในปี 65 ฟ้าใหม่นั้นนะครับ ขออวยพรให้ทั้ง 12 ราศีนะครับ ทุกท่านที่ดูอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเกิดในวันใดจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ หรือทั้ง 12 ราศีขอให้ได้รับแต่ความโชคดี ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการดวงดีคอนเฟิร์มครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเอ็ม